คือวันที่ 20 นะคะที่จริงแล้วในหนังสือคือวันที่ 22 เนาะอาจารย์เขียนผิดนะครับอาจารย์ต้องแก้ตรงนี้เป็นวันที่ 22 นะครับ 22 ส่งบิลเรียกเก็บเงินค่าซ่อมบริการเครื่องใช้ไฟฟ้าแก่ร้านกะมลแสดงว่าถ้าเราส่งบิลเรียกเก็บเงินเรามีอะไรลูก เราเป็นคนเรียกส่งบิลเรียกเก็บเงินแสดงว่าเรามีอะไรลูก
ลูกหนี้ค่ะ
เรามีลูกหนี้ค้างอยู่ถูกต้องไหมครับลูกหนี้ค้างอยู่เนาะเหมือนกับ ถ้ายาดาพรเปิดร้านของตัวเองนะคะยาดาพรเปิดร้านของตัวเองแต่มี พัชราภา มาซื้อของแต่มีพัชราภามาซื้อของยังไม่ได้จ่ายเงิน พอถึงเวลายาดาภาพอถึงเวลาพัชราภาเนี่ยไม่เอาเงินมาจ่ายยาดาพรตามเวลาที่กำหนดดังนั้นยาดาพรจึงส่งบิลเรียกเก็บเงินจากพัชราพร นะจึงเรียกเก็บเงินจากพัชราพรจึงทำให้ พัชราพรเนี่ยเป็นลูกหนี้ของใครของยาดาพรนั่นเองนะครับ นะส่งบิลเรียกเก็บเงินแสดงว่าเรามีอะไรลูกหนี้นะครับเรามีลูกหนี้เพิ่มหรือลูกหนี้ลด ลูกหนี้เพิ่มหรือลูกหนี้ลดลูก เวลาเราส่งบิลเรียกเก็บเงิน
เพิ่มค่ะ
เพิ่มค่ะ
ลูกหนี้เพิ่มนะครับลูกหนี้เพิ่มคือสินทรัพย์เพิ่มนั่นเองนะครับแล้วเรามีคำว่าค่าบริการค่าบริการแสดงว่าเป็นอะไรลูกรายอะไร รายได้รายได้เราเพิ่มหรือรายได้เราลดลูก
เพิ่มค่ะ
เพิ่มค่ะ
รายได้เราเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นเราจะบันทึกบัญชีว่าอะไรเดบิตคืออะไรลูก สินทรัพย์เพิ่มอยู่ฝั่งเดบิตหรือเครดิต อันนี้ก่อนสินทรัพย์เพิ่มอยู่ฝั่งเดบิตหรือเครดิตลูก
เดบิตค่ะ
อยู่ฝั่งเดบิตชื่อคำว่าอะไร ลูกอะไร
หนี้ค่ะ
ลูกหนี้นะครับแล้วฝั่งเครดิตคืออะไร
รายได้ค่ะ
รายได้อะไรค่าอะไรลูก
ค่าบริการค่ะ
ค่าบริการนะคะคือรายได้ค่าบริการนี่ไงนี่ตรงนี้ account receivable คือลูกอะไรลูกหนี้นะครับแล้วก็ service revenue คือรายได้ค่าบริการนะครับหลังจากนั้นเราก็มาเขียนภาษาอังกฤษด้านหลังได้เลยนะครับ account นะครับ receivable นะครับ แล้วก็ตามด้วย Service นะครับ Service Revenue นะครับ ตัวนี้เนาะจำนวนเงิน 15,000 นะครับ 15,000 นะคะ ต่อมาบันทึกรายการก็คือ ส่งบิล เรียกเก็บเงิน ส่งบิลเรียกเก็บเงิน ให้แก่ร้านกมลนะครับ ตรงนี้เนาะนะต่อไปวันที่ 25 25จ่ายอะไรลูกจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แสดงถ้ามีคำว่าจ่ายคืออะไรลูกคือค่าอะไรลูกจ่ายหมายถึงค่าใช้จ่ายคือคำว่า expense นะฮะ expense นะคะค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับและมีการจะมีค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะครับสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าค่าสาธารณูปโภคนะครับคือค่าสาธารณูปโภคนั่นเองนะครับเวลาเราลงเราก็ใช้คำว่าค่าสาธารณูปโภคนะครับค่าสาธารณูปโภคเนาะคำว่าค่าสาธารณูปโภคภาษาอังกฤษอ่านว่า utility นะฮะ utility คือสาธารณูปโภคนะครับตัวนี้นะครับดังนั้นเราจ่ายเงินแสดงว่าเรามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหรือลดลงลูกการจ่ายเงินมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหรือลดลง
เพิ่มค่ะ
ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนาะ expense เพิ่มขึ้นนะครับแล้วเราเอาอะไรไปจ่ายเวลาเราจ่ายเงิน
เงินสดค่ะ
เงินสดเราลดลงหรือเพิ่มขึ้นลูก
เพิ่มขึ้นลดลงค่ะลดลง
คิดดีๆเราเอาเงินไปจ่ายแสดงว่าเงินสดเรามาล
ลดลงค่ะ
ดลงนะครับเงินสดลดลงนะฮะค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหรือ expense เพิ่มขึ้นอยู่ฝั่งเดบิตหรือเครดิตลูกเดบิตหรือเครดิตลูกค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอยู่ฝั่งเดบิตหรือเครดิตครับ
เดบิตค่ะ
อยู่ฝั่งเดบิตนะครับคือค่าสาธารณูปโภคนั่นเองค่าสาธารณูปโภคนะครับนะแล้วฝั่งเดบิตไอ้ฝั่งเครดิตคืออะไร
เงินสดค่ะ
เงินสดนะครับฝั่งเครดิตคือเงินสดนะครับนะ หลังจากนั้นเราก็มาเขียนภาษาอังกฤษด้านหลังนะครับคำว่าค่าสาธารณูปโภคก็คือตัวนี้เลย utility expense นะครับ U T I L I T T I E S นะครับ S expense นะครับ S E expense นะครับนะ U อ่านตัวแรกเลย อ่านคำนี้กันเลย อ่านคำแรกเลยคือคำว่า U T I คือ T L I R T I E S T U T R T นะครับ expense นะครับ คือค่าสาธารณูป โภคนะครับ ตัวนี้เนาะส่วนเงินสดคือคำว่า cash C A S H cash นะครับนะ จำนวนเงิน 1,500 นะครับ ตรงนี้นะ หลังจากนั้นเราก็เขียนคำว่าอะไร บันทึกรายการว่าจ่าย ค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ค่าโทรศัพท์นะครับ แค่นี้เองเนาะแล้วเราก็ใส่ ขีดเส้นใต้ปิดคำจบตรงนี้นะครับนะ ขีดเส้นใต้จบคำตรงนี้นะครับ ด้วยปากกาสีแดงขีดปิดอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะต่อมา มาดู อันสุดท้ายแล้วอันที่31นะครับ31นะคะคือจ่ายเงินเดือนพนักงานและให้พนักงานในร้านนะคะจ่ายเงินเดือนพนักงานในร้านแสดงมีคำว่าจ่ายอีกแล้วจ่ายคือค่าอะไรลูก จ่ายคือค่าอะไร ค่าอะไรลูกจ่าย
ค่าบริการเหรอคะ
จ่าย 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 เงินเดือนให้พนักงาน เรามีค่าอะไร
ค่าแรง
ค่าแรงแต่เวลาเราจ่ายอ่ะ ค่าใช้อะไร เราเรียก
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
ว่าค่าใช้จ่ายนะคะถ้ามีคำว่าจ่ายแสดงว่ามีค่าอะไรมีค่าใช้ จ่ายนะครับจ่ายมีค่าใช้จ่ายเงินเดือนให้พนักงานนะคะเงินเดือนเนี่ยมันคือค่าใช้จ่ายที่มันเป็นแปลกกว่าชาวบ้านคำว่าใช้จ่ายมันจะมีคำว่า expense ตามหลังถูกต้องไหม นะมันจะมีคำว่า expense ตัวนี้ตามหลังถูกต้องไหมครับเป็นค่าใช้จ่ายแต่เงินเดือนตัวนี้ไม่มีคำว่า expense ด้านหลังนะครับมันมีตัวเดียวที่เป็น ค่าใช้จ่ายคือเงินเดือนเหมือนกับเราเนี่ยเป็นนายจ้างเขาและเราเอาเงินจ่ายลูกน้องในร้านเนี่ยมันเกิดค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นถูกต้องไหมครับดังนั้นค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายให้ลูกน้องเนี่ยมันเพิ่มหรือมันลด เรามีค่าใช้จ่ายเพิ่มหรือค่าใช้จ่ายลดเวลาเราจ่ายให้ลูกน้องอ่ะ
เพิ่มค่ะ
ลดค่ะ
เอาไม่ เรามีลูกน้องถูกต้องไหมแต่เวลาเราจ่ายเงินเดือนอ่ะเรามีในตัวเราเองอ่ะเรามีค่าใช้จ่ายเพิ่มหรือค่าใช้จ่ายลด
เพิ่ม
ลดค่ะ อ้าว
เพิ่มขึ้นนะ
เอามาค่ะ
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเหมือนกับเราเนี่ยเรามีค่าโทรศัพท์ เราใช้โทรศัพท์รายเดือน เวลาเราเอาเงินไปจ่ายค่าโทรศัพท์รายเดือนน่ะแสดงว่าเรามีภาระที่เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหรือค่าใช้จ่ายลดลง
เพิ่มค่ะ
เมื่อเราก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเนาะแต่คราวนี้ค่าใช้จ่ายตัวนี้ของเราเป็นเงินเดือนซึ่งเงินเดือนตัวนี้เราจะไม่เขียนภาษาอังกฤษที่เป็น expense ด้านหลังเราจะเขียนคำว่าอะไร salary ตัวเดียวที่เป็นเงินเดือนนั่นเองนะครับเนาะอย่าสับสนนะถ้ามีคำนี้ด้านหลังก็คือค่าใช้จ่ายแต่มียกเว้นเงินเดือนตัวเดียวที่ไม่มีคำว่า expense ด้านหลังและมันเกิดเป็นค่าใช้จ่ายได้นะครับ ดังนั้นวันที่31ธันวานะครับ นะค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอยู่ฝั่งไหนลูกฝั่งเดบิตหรือเครดิต ค่าใช้จ่ายเพิ่ม
เดบิตค่ะ
อยู่ฝั่งเดบิตค่าใช้จ่ายตัวนี้คือคำว่าอะไรลูกเงินอะไร
เงินเดือนค่ะ
เงินเดือนเวลาเราจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเงินอะไรเราลดลง
เงินสดค่ะ
เงินสดลดลงนั่นเองนะครับนะเราก็เขียนภาษาอังกฤษได้ไหมเงินเดือนภาษาอังกฤษคืออะไร salary
ลาลี
Salary
salary นะครับเงินเดือนภาษาอังกฤษชื่อว่า salary นะครับ นะส่วนเงินสดคือคำว่า cash
แคช
นะครับบันทึกรายการก็คือจ่ายเงินเดือน
ให้พนักงาน
ให้พนักงานนะครับแค่นี้พอนะครับจำนวนเงิน 30,000 บาท นะครับ นะหลังจากนั้นเราก็ขีดไล่ขีดเส้นใต้ปิดบรรทัดจบนั่นเองนะครับแสดงว่าจบหมดยัง จบยังลูก
จบแล้วค่ะ
จบหมดแล้วนั่นเองนะครับพอเราจบตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำอะไรทำในเรื่องของการบันทึกบัญชีแยกอะไร สมุดรายวัน ทั่วไป เสร็จ ลืมคำว่าทั่วเลยเขียนเอาไปเฉยสมุดรายวัน ทั่วไปเสร็จแล้วไปไหนต่อเราเสร็จแล้วบันทึกสมุดรายวันทั่วไปเสร็จแล้วก็ต้องไปบันทึกอะไร บันทึกบัญชี แยกอะไรลูก แยกประเภทนั่นเองนะคะส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนในเรื่องของการบันทึกบัญชีแยกประเภทนะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของบันทึกบัญชีแยกประเภทนะครับ
เนี่ย
อาจารย์จะเอาแบบฝึกหัดข้อที่1เนี่ยไปทำบันทึกบัญชีแยกประเภทให้เราดูแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาแบบฝึกหัดเนี้ย ที่บันทึกบัญชีแยกประเภทอ่ะให้ไปเขียนลงในสมุดนะครับให้ไปเขียนลงในสมุดนะคะถือว่าเรามาทำเฉลยพร้อมกันนะครับในสัปดาห์หน้า